3 2 1 สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ เรามาร้องเพลงชาติไทยเพื่อสดุดีทหารกล้าวีรชนผู้เสียสละให้แผ่นดินไทยกันด้วยนะครับ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยรวมไม้ รักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เธอประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยรวมไม้ รักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เธอประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยรวมไม้ รักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เธอประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย